ลงนามเมืองคู่มิตรเถือเทนเวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม อบรมเครือข่ายการรณรงค์สร้างจิตสำนึกวิถีประชาธิปไตยและการเลือกตั้งท้องถิ่น ชาวนาเร่งเก็บเกี่ยวข้าวหลังน้ำท่วมที่นา หวั่นข้าวเสียหายมากกว่านี้ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงนามบันทึกความเข้าใจ สถาปนาเมืองคู่มิตรค่ะ ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดเถือเทียนเวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ที่ห้องพรหมวรราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และนายเหวียนหวานเฟือง ประธานคณะกรรมการประชาชนจังหวัดเถือเทียนเว ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจสถาปนาเมืองคู่มิตร ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดเถือเทียนเวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ผ่านระบบการประชุมทางไกลระหว่างการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยเวียดนามครั้งที่สี่ โดยมีนายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมเป็นสักขีพยานบันทึกความตกลงระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดเถือเทียนเว้ได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสองจังหวัดในการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่อยู่ในระดับดีเยี่ยมให้เติบโตยิ่งขึ้นและเป็นกรอบขยายความร่วมมือระหว่างกันในด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาประชาชนและการท่องเที่ยวระหว่างกันในอนาคตจังหวัดเถือเทียนเว้เป็นจังหวัดในภาคกลางของประเทศเวียดนามเป็นศูนย์กลางและเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมีเมืองหลวงคือเมืองเว้เป็นจังหวัดที่มีชายฝั่งทะเลยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร และมีพื้นที่ทะเลสาบน้ำเค็ม ชายฝั่งพื้นที่ สองหมื่นสองพัน เฮกตาร์ เคยเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงเก่าของเวียดนามในราชวงศ์เหวียนจึงมีมรดกทางวัฒนธรรมจำนวนมาก เช่นพระราชวังหลวง สุสานจักรพรรดิ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และยังเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจสายตะวันออกตะวันตก East West Economic Corridor เชื่อมตัดเป็นแนวระหว่างทะเลจีนใต้กับทะเลอันดามันผ่านสี่ประเทศ ได้แก่เวียดนาม สปป.ลาว ไทย และเมียนมาอีกด้วย จังหวัดอุบลราชธานีอบรมเครือข่ายการรณรงค์สร้างจิตสำนึกวิถีประชาธิปไตย และการเลือกตั้งท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี
ผมได้สอบ
ที่ห้องทับทิมสยามสอง โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดอบรมเครือข่าย การรณรงค์สร้างจิตสำนึกวิถีประชาธิปไตยและการเลือกตั้งท้องถิ่น จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้นำหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ชมรมผู้สูงอายุ กลุ่มผู้นำสตรี และนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนเข้ารับการอบรม สำหรับการเลือกตั้งสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กำหนดให้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเลือกตั้ง เพื่อให้การเลือกตั้งดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ รวมทั้งการดำเนินการประชาสัมพันธ์เป็นไปอย่างกว้างขวาง เข้าถึงประชาชนในพื้นที่และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนในการเลือกตั้งมากที่สุดลดจำนวนบัตรเสีย ลดหรือปราศจากเรื่องร้องเรียน ร้องคัดค้าน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดการอบรมเครือข่ายรณรงค์สร้างจิตสำนึกวิถีประชาธิปไตย และการเลือกตั้งท้องถิ่น จังหวัดอุบลราชธานีขึ้น เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการสร้างจิตสำนึกพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการเลือกตั้งท้องถิ่นเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกระบวนการ และขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งอย่างถูกต้อง และเป็นไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ความเข้าใจ ไปถ่ายทอดกับเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ รวมทั้งดำเนินการประชาสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะทำให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มีความรู้ความเข้าใจได้อย่างถูกต้อง
ห้าอำเภอคงจะไม่ทันการ
เกษตรกรในพื้นที่ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี เร่งเก็บเกี่ยวข้าวในแปลงนาของตนเอง หลังน้ำไหลท่วมที่นาก่อนที่จะเสียหายและไม่ได้ราคา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกษตรกรในพื้นที่ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี กำลังเร่งเก็บเกี่ยวข้าวในแปลงนาของตนเองหลังจากน้ำได้ไหลเอ่อเข้าท่วมที่นา ซึ่งที่ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง ส่วนใหญ่เป็นที่ลุ่ม เกษตรกรที่ปลูกข้าว ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในช่วงเดือนที่ผ่านมา นาบางแปลงถูกน้ำท่วมเสียหายหนักมาก น้ำท่วมขังเป็นเวลานาน ทำให้ข้าวตายไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ คงเหลือเฉพาะในพื้นที่นาดอน มีน้ำท่วมเล็กน้อย ข้าวยังไม่เสียหายมาก และข้าวเหลืองอร่าม แก่เพียงพอที่จะเก็บเกี่ยวได้ เจ้าของที่นาได้ชวนเพื่อนบ้านมาร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว เป็นการร่วมแรงร่วมใจกัน และจะเวียนไปช่วยกันเกี่ยวข้าวบ้านเกษตรกรคนอื่นๆ ซึ่งจะเป็นการลดรายจ่ายในการจ้างรถเกี่ยวข้าว และจ้างคนมาเกี่ยวข้าว รวมทั้งเป็นการสร้างความรักความสามัคคีกันในชุมชนอีกด้วย หลังเก็บเกี่ยวก็ต้องรีบนำไปผึ่งแดด ลดความชื้น ให้ต้นข้าวจะได้ไม่ถูกหักค่าความชื้นมาก ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเก้า บาท เก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบ บาท สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บาท สามสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ด บาท หกสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสี่นาที ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรง วันนี้นะคะมีข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวและปลูกอ้อยมาฝากกันค่ะ ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะ และ สิบแปด แปด แปด บวก ซี เอส ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็ว เขียวทน เขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐาน ลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทาน ล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะ บำรุงให้ดินดีรากแข็งแรง ละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะ มาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่าย ใช้ง่ายค่ะ ใช้ได้ดี ตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะ ปุ๋ยขยันเต็มแรง ปุ๋ยตรามงกุฎค่ะ หาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ